สวัสดีจ้า พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงรายสัปดาห์มาพบกันเป็นประจำ ดวงสำหรับคนเกิดวันเสาร์เป็นดวงโดยรวมสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ทุกๆคน สามารถรับชมและติดตาม Subscribe กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ มาพยากรณ์ว่าสิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระวังในสัปดาห์นี้ แต่ถ้าใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว คนวันเสาร์สามารถทักแชทมาดูดวงได้ที่ Facebook Fanpage ส้มมะพยากรณ์ ส้มมะยินดีให้บริการ สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันเสาร์มีเกณฑ์จะเดินทางไกล <coughs> มีเกณฑ์การเดินทางเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนที่นอนชั่วคู่ชั่วคราว บางคนอาจจะมีเกณฑ์วางแผนว่าจะเดินทางอยู่แล้วในระยะนี้ หรือบางคนมีเกณฑ์กลับไปเยี่ยมญาติกลับไปเยี่ยมครอบครัวหรือกลับถิ่นฐานบ้านเกิด หรือบางคนไปท่องเที่ยวไปเฉลิมฉลองมงคลสมรสเฉลิมวิวาห์หรือบางคนมีเกณฑ์ไปกับคู่รักคนรัก หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปเพราะฮันนีมูน หรือบางคน บางกรณีสำหรับวันเสาร์มีเกณฑ์ว่าจะต้องมานั่งฉุกคิดอะไรบางอย่าง ไพ่แปดถ้วยหมายถึงการเสาะแสวงหาคำตอบอะไรบางอย่างให้กับชีวิต ถ้าสิ่งที่เราทำอยู่มันยังไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับตัวเราจริงๆ ถ้าสิ่งที่เราทำอยู่มันยังไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุข คนเราทุกคนมีความฝัน เพราะฉะนั้นตัวเราคือคนที่รู้ดีที่สุดว่าความฝันหรือความปรารถนาจริงๆของเราคืออะไร อายุเนี่ย <coughs> ไม่ใช่สิ่งสำคัญ คนวันเสาร์ลึกๆก็เป็นคนดื้อรั้นอยู่แล้ว เป็นคนดื้อรั้นแล้วเป็นคนหัวแข็ง ทำตามใจตัวเองเลยค่ะ งานอะไรที่คุณอยากทำ สาขาอะไรที่คุณอยากเรียน ที่ที่ไหนที่คุณอยากไปหรือสิ่งไหนที่คุณคิดว่าคุณอยากทำแต่คุณยังไม่ได้ทำ ทำได้เลยนะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานก็เหมือนกัน ถ้างานที่ทำอยู่มันไม่ใช่งานที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ อยากเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานย้ายเลย อยากลาออกจากงานลาออกเลย อยากเป็นอิสระ อยากเป็นศิลปิน อยากประกอบธุรกิจส่วนตัว อยากทำ ทำได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยังมีเวลาหาคำตอบ คิดทบทวนกับตัวเอง ถามกับตัวเองว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไร คิดตัดสินใจแล้วลงมือทำ สำหรับใคร ที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานรอบนี้ คุณจะได้งานใหม่ที่ตอบโจทย์ตรงใจสำหรับคุณ และคุณมีเกณฑ์ว่าจะอยู่ที่นี่ไปเป็นระยะเวลานาน หรือมีเกณฑ์จะอยู่ตรงนี้ไปยาวๆได้เลย ส่วนในเรื่องของเจ้าของธุรกิจกิจการ อาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ออกไปเจอโลกกว้างบ้าง ว่าโลกเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว แล้วหาแรงบันดาลใจ หาไอเดียใหม่ๆ หาความคิดใหม่ๆ เอามาปรับใช้กับธุรกิจกิจการของเรา ส่วนใครที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ มีเกณฑ์จะจับพลัดจับผลู ฟุกฟลุกทำเล่นๆ แต่ประสบความสำเร็จ แล้วอยู่ดีๆ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อน คนวันเสาร์เนี่ยเรื่องเงินน่ะจริงๆไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าใครอยากจะก่อร่างสร้างตัว ใครที่อยากก่อร่างสร้างฐานะ ไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญหมายถึงคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด ในหัวมีแต่เรื่องของความคิด ทำยังไงจะได้ตังค์ ทำยังไงจะได้ตังค์ กับอีกอันหนึ่งก็คือความคิดที่จะประหยัดมัธยัสถ์และอดออม คนวันเสาร์ถ้ารู้จักเก็บออม ถ้ารู้จักวางแผนการใช้เงิน มีเกณฑ์จะได้รถจะได้บ้าน มีเกณฑ์จะได้เก็บเงินแต่งงาน มีเกณฑ์จะได้สร้างครอบครัวสำเร็จสมหวังดังใจ ส่วนใครที่วางแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ตอนนี้มันยังไปไม่ได้ ก็อาจจะเอาเงินส่วนนี้มาใช้เพื่อความมั่นคงก่อน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนขี้งกอยู่แล้ว แล้วเป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้ว แต่หาเงินเก่งอย่างเดียวไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนวันเสาร์ก็คือการที่เรารู้จักเก็บเงินเก่ง อะไรที่ยังไม่จำเป็นช่วงนี้ตัดทิ้ง รายจ่ายอะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยตัดทิ้ง กับสิ่งหนึ่ง ที่จะเตือนสติคนวันเสาร์ คือให้รู้จักเห็นแก่ตัวบ้าง การช่วยเหลือคนอื่นการให้ให้ให้ บางครั้งการให้เหล่านั้น ให้เปล่า ให้ฟรี เสียเปล่า เสียฟรี บางครั้งเราถูกเอารัดเอาเปรียบ บางครั้งเราถูกหลอกถูกโกงมาเยอะแล้ว จากคำว่าให้ ต่อไปนี้คนวันเสาร์ ขอให้เห็นแก่ตัว ขอให้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเป็นสำคัญเงินของเราเก็บไว้ใช้ ให้เรามีความสุขจะดีที่สุด ส่วนในเรื่องของความรัก ใครที่มีคู่ คบหาดูใจเป็นแฟนกันมาเป็นระยะเวลานานแล้ว คุณมีเกณฑ์จะลั่นระฆังวิวาห์ ย้ำนะคะ ใครที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน เวลานานวงเล็บ หลายปี เรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมีอนาคตร่วมกันไพ่สี่ไม้เท้าคือไพ่ลั่นระฆังวิวาห์คือไพ่แต่งงานคนราอ่าคนวันเสาร์ที่คบกันมาเป็นระยะเวลานานความรักจะมั่นคงมีเกณฑ์จะได้แต่งงาน ใครแต่งงานแล้วมีเกณฑ์จะได้ไปฮันนีมูนหรือจะได้ไปเที่ยวกับครอบครัวส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์จะสร้างบ้านสร้างฐานะสร้างหลักฐานที่มั่นคงอยากจะซื้อรถเป็นของตัวเองอยากจะซื้อบ้านเป็นของตัวเองหรืออยากจะทำอะไรที่ให้มันเกิดความมั่นคงในระยะยาวกับครอบครัวแต่บางครั้งบางกรณีบางคู่อาจมีเกณฑ์จะต้องห่างเหินกันหรือไปทำงานคนละที่คนละทางไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลคุณสามารถเชื่อใจซึ่งกันและกันได้เพราะเขายังรักคุณอยู่เธอก็ยังมั่นคงกับคุณอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องเจ้าชู้นอกใจสำหรับคนวันเสาร์ไม่ได้โดดเด่น กรณีคนเป็นโสด คนเป็นโสดยังหวงความโสดอยู่นะคนวันเสาร์ช่วงเนี้ยอันนี้ต้องพูดตรงๆเพราะว่าไพ่แบบเนี้ยมันบ่งบอกว่าถ้าคุณไม่แน่ใจกับใครคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ ใครที่มาเล่นๆมามาหายหายมาแป๊บๆเหมือนผีหลอกแล้วก็จากไปคุณก็ไม่เอา คนวันเสาร์ต้องการคนที่ให้ความมั่นคงกับคุณได้เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเล่นๆไม่เอาแล้วถ้าตัวคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้จริงจังและมันไม่ได้จริงใจคนวันเสาร์ก็พร้อมที่จะไม่เสียเวลา ที่สำคัญช่วงนี้ห่วงความโสดเป็นพิเศษงกเงินอยากได้เงินอยากมีเงินอยากหาเงินหรือลึกๆยังอยากทำตามความฝันอะไรของเราหลายๆอย่างอยู่ก็เลยยังไม่อยากที่จะเอาใครเข้ามาเป็นภาระแล้วเรารู้สึกว่าการที่เรามีใครเข้ามาแล้วเรารู้สึกอึดอัดแล้วมันทำอะไรไม่ได้ดั่งใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคนวันเสาร์ไม่ชอบเพราะคนวันเสาร์เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับคุณเพราะฉะนั้นโสดได้ก็โสดไปสบายใจดีไม่ต้องคิดมากนะคะ สุขภาพสำหรับคนวันเสาร์เนี่ย ระมัดระวังไขมันอุดตันในเส้นเลือดหรือโรคเหน็บชาหรือโรคที่เกี่ยวกับอะไรที่มันไม่สะดวกอ่ะเช่นเลือดลมไม่สะดวกเลือดไหลเวียนไม่สะดวกความดันโลหิต ส่วนใครที่ชอบทานหวานทานมันหรือมีโรคประจำตัวก็คือพวกคอเลสเตอรอลสูงหรืออะไรพวกนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือดในกรณีที่ทำงานประจำหรือทำงานออฟฟิศ ต้องเตือนกันนิดนึงนั่งนานๆปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ปวดต้นคอ หรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่าโรคออฟฟิศซินโดรม เพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายนิดนึง แล้วต้องขยับแข้งขยับขานิดนึงนะคะ นอกนั้นเรื่องอื่นๆสำหรับคนวันเสาร์สบายใจได้ สัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์เป็นสัปดาห์ที่ดี มีความสุข มีความสำเร็จ มีความมั่นคงเกิดขึ้นแน่นอน อะไรที่มันซ้ำซากจำเจแล้วมันน่าเบื่อ ก็เอาตัวเองออกไปเจอใหม่ๆ โลกใบใหม่ หรือออกไปหาแรงบันดาลใจ ออกไปหา inspiration ให้เราได้เจอโลกในมุมมองอื่นๆบ้าง แล้วเราจะได้รู้สึกว่ามีความสุข การแก้เคล็ดช่วงเนี้ยเดินทางก็ช่วยได้ บางครั้งเวลาเราอยู่กับที่อ่ะ มันมักจะมีอะไรจุกจิกกวนใจ แล้วทำให้เราไม่มีความสุข เดินทางแก้เคล็ดจะระยะใกล้ระยะไกลหรือเดินทางไปเช้าเย็นกลับแค่นั้น นอกนั้นอย่างอื่นสบายใจได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดคอมเมนต์ ถ้าชอบหมอดูคนนี้ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวด้วยกันได้ มีหลายแพ็กเกจให้เลือก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ